มาแนะนำไอเทมหน้าร้อนที่ช่วยให้เราประหยัดไฟจ้า ไม่ต้องงงนะคะ นี่คือกระติกน้ำค่ะ กระติกน้ำเก็บความเย็นได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง ทางร้านเขามีขนาด หก ลิตรและ สิบเอ็ด ลิตรค่ะ ที่ดีไปกว่านั้นก็คือ เขามีก๊อกน้ำด้วยนะจ๊ะ สะดวกสบายมาก เราไม่ต้องเปลืองไฟโดยการไปเปิดตู้เย็นบ่อยๆนะคะ จะทำให้เปลืองไฟกินนะ เอาน้ำแข็งใส่กระติกจ้า แช่น้ำเปิดกินได้ทั้งวันไม่เปลืองไฟค่ะ แล้วนะคะ เราไม่ต้องเปิดกระติกให้ความเย็นมันหายไปนะคะ เพราะเรามีก๊อกน้ำจ้า เดี๋ยวก่อน มีมือเดียวอีกแล้ว ทำไง อุ้ย อุ้ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตวางกล้องก่อน แล้ว มาดูกัน เฮ้ย น้ำ น้ำไม่มี นี่จ้าน้ำ น้ำไหลออกมาแล้ว น้ำเย็นชื่นใจค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องเปิดกระติกให้น้ำแข็งละลายเร็วเนาะ เก็บความเย็นได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง กดเลยที่ตะกร้าเหลือง ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้แหละ สักอย่างข้างล่าง <laughs> บ๊ายบาย